ขบวนการของเรา ในเวลาช่วงช่วงเย็นครับ เวลานี้ ก็จะมีการประกวดขบวนพาเหรด ที่เพราะว่ามีเมืองในนายเขา
เจอเพื่อนแล้ว ปิกนิกคนสวย
ของทางเทศบาลเมืองบางกะดีนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา ท่านผู้อำนวยการเฉลียววิเศษศรีนะคะ เป็นผู้กล่าวถึงรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในวันนี้นะคะ และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานในพิธีของเรานะคะ ท่านนายกธวัชชัย อึ้งอมรวิไลนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีนะคะ ได้กล่าวเปิดงานในลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
หมดแล้วเหรอ
เรียนท่านนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี
ท่านหัวหน้าส่วนราชการตลอดจน ผู้บริหารสถานประกอบการทุกท่าน
อันนี้มันใกล้กับอะไรเนาะ อันนี้หรือเปล่า
ก็ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาสละเวลามาร่วมงาน ในการ จัดกิจกรรมในวันเด็กและงานผลงานการจัดโครงการ จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช การรักเคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย คำขวัญดังกล่าวข้างต้นผมก็ขอให้เด็กและเยาวชนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะได้วันเกิดผลดีกับตนเองครอบครัวประเทศชาติทั้งในปัจจุบันนั้นมาร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่แห่งนี้เป็นเดอะไนน์ เดอะไนน์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ และสิ่งต่างๆตลอดจนสถานประกอบการขนาดใหญ่ นะครับที่มีส่วน
แสดงชุดนี้นะคะ อ่าตอนนี้บนเวทีพร้อมสำหรับการแสดงของเด็กๆนะคะ ซึ่งมาในชุดเด็กดอยใจดี เห็นการแต่งกายก็น่าจะพอเดาถูกเนาะเพิ่งลงมาจากดอยกันเลยนะคะ
ปิกนิกเสร็จแล้ว
มาณเดิน
เซ็นเตอร์นะคะมาเพื่อการแสดงให้กับท่านผู้ปกครองแล้วก็เพื่อนๆเด็กๆทุกคนได้รับชมนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ติ๊กวาง วางติ๊กวางครับ
อ่าตอนนี้สถานที่บนเวทีพร้อมสำหรับเด็กดอยแล้วนะคะดนตรีก็น่าจะพร้อมแล้วผู้แสดงพร้อมไหมคะ
โอเค โอเคเอาอีกเอาอีก เอาวางอีกเอาวาง
อ่าพยักหน้าพร้อม โอเคเด็กดอยก็พร้อมแล้วนะคะ
เอาอีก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 วางติ๊กวาง โอเค เรียบร้อยกดปุ่ม
อ่าถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
โอเคต่อ
ไปทางซ้ายลูก
ให้เธอมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแข็ง แรกนะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบางกะดีค่ะ คนแรกนะคะเด็กหญิงยานีแก้วเขียวค่ะ ดีใจร้องไห้วันนี้ได้รับค่าครองชีพนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ
ไม่พาไปอ่ะพาไปก็ได้เดี๋ยวให้เติร์ดหลัก
เขาบอกไม่เขาบอกว่า
เด็กหญิงปัทมา
เจ๊ เจ๊พาไปก่อนก็ได้ไปอ่ะ
ของปิกนิกเขาทิ้งแบบวางไว้ลูกไป
ลำดับต่อไปหญิงภาวินีโส
เลือกเอาลูก
เด็กหญิงสมาพรบุญประวัน
จะเอา เอ้าใครแกะให้เราเนี่ย
ขอเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแกนี่ให้เด็กก่อนเด็กมันจะกินน้ำตาล
ฉันน่ะจะไป ตาหลี
โอเค อันนั้นอันนั้นยังกินได้อยู่อันละยี่สิบเนี่ยมันมีแม็กหรือเปล่าลูกไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
นู่นนู่นนู่นแกะออกไปแล้ว
เยี่ยมเลยเด็กชายปัณวัฒน์จัน เด็กหญิงวรนุชจันเทศ โอเคได้สกูตเตอร์เอาเก็บภาพกับท่านนายกก่อน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชื่อเรื่องหรือชื่อเขื่อนขอถามอีกที อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงเอาเชิญครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยชุดสีดำนะคะ
ใช่ลูกอันนั้นแหละ อ่าต่อไป
ได้จักรยานสีแดงอ๋อ
ต่ออย่างนี้วางให้ได้ก่อนอ่า ต่อไปก็คืออันไหน กลับด้านลูกกลับด้าน
ต่อไปผู้โชคดีได้รับรถจักรยานนะคะเด็กหญิงพัชรินวาสนา
ต่อไปยังไงต่อคะหาด้านนี้หาด้านนี้
เด็กหญิงพัชรินวาสนาอยู่ตรงไหนเอ่ยยกมือหน่อยเร็วอ้าวอยู่ตรงนี้เอง อ้าวสาวน้อย สาวน้อยได้จักรยานสีชมพูลูกเชิญค่ะ น่าจะได้อยู่เนาะปรับเบาะได้ปรับเบาะได้อ่ะ การซิมฉันอยู่ไหนเอ่ยซ้ายขวาหน้าหลัง นักเรียนที่นะคะท่านผู้บริหารนะคะจะได้เซ็นเตอร์เปียโนค่ะ จากเดอะไนน์เซ็นเตอร์เปียโนนะคะจะมอบของขวัญนะคะให้กับเด็กๆนะคะจำนวนห้าชุดด้วยกัน
เนี่ย จะถ่ายรูปกับรถ <laughs> ที่ไหน ทำไมไม่เอาลูก เฌวาไม่พอใจเอาได้จักรยานทำไมอะลูกสวยของ
มีของเล่น มากมายเลยนะคะ ค่ะเด็กๆผู้โชคดีนะคะ ตอนแรกเป็นของเป็น
เฌวาได้ได้จักรยาน
ผู้โชคดีของเราคือ
บ่นอยู่เมื่อวานอยากได้
เด็กชายธนพัฒน์โตยาวค่ะ
ทีละห้านะคะไม่ได้เอาซื้อมาก่อนนะคะ
สามารถมาร่วมกิจกรรมกัน แล้วก็ในงานวันนี้นะคะเป็นวันพิเศษมากๆนะคะสำหรับวันที่ สิบสาม นะคะก็จะเป็นวันเด็กพอดี เพราะฉะนั้นค่ะนอกจากที่เราจะมีของขวัญนะคะมาแจกให้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมค่ะให้น้องๆเนี่ยได้เล่นกันตลอดทั้งงานเลยสำหรับในงานวันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะอยู่
กระเป๋าผม
ห้า ฐานนะคะเรียกว่าเป็นวันพิเศษนะคะสำหรับทั้ง ห้า ฐานเรียกว่าเป็นกระดาษพาสปอร์ตนั้นหนึ่งใบ ในนั้นค่ะก็จะมีเลข หนึ่งถึงห้า นะคะก็จะเป็นฐาน ไปที่เดินไปของลูกนะคะก็ถือว่าผ่านโทนี่นั่นเองนี่ให้โอกาสสองครั้งเฉียดไปนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครค่ะอยากจะมาต่อแถวตรงนี้
เด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะจักรยานเดี๋ยวจะได้นะคะของขวัญ
ใช่ป่ะ
ยังมีอีกเยอะเลย ที่นอนลูกและที่นอน
ปิกนิกเล่นก่อนอ่ะ
ต่อไปเด็กชายกิติจันกระจ่างค่ะเด็กชายกิติจันกระจ่างอยู่ไหมเอ่ย เด็กชายกิติจันกระจ่างได้รับที่นอนนะคะ อยู่ไหนเอ่ยกิติอยู่แถวนี้ไหม เด็กชายกิติจันกระจ่างค่ะได้รับที่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยประกาศ ต่อไปเด็กหญิงกัญญาพัฒน์มะผลค่ะ กัญญาพัฒน์มะผล อยู่ไหมคะกัญญาพัฒน์มะผลตอนนี้ครูแล้วโอเคคุณสุวิชา ต่อไปเด็กชายนัชนนท์อามา นัชนนท์อามาอยู่ไหมคะ นัชนนท์ โอเคนะคะเด็กชายนัชนนท์อามาอยู่ไหมลูก นัชนนท์อามา มาแล้วมาแล้วอ่ะอีกคนนึงเด็กหญิงอรัญพรอินทรปัญญา เด็กหญิงอรัญพรอินทรปัญญา
ไปใช่ป่ะ
อรัญพรอินทรปัญญาอยู่ไหมเอ่ย
อ่าโอเค
อ่ะตอนนี้เรามากี่คนแล้วสามแล้วหนึ่งสองอรัญพรหรืออรัญพร ไหนนัชนนท์ไหมคะนัชนนท์โผล่มาแล้ว กัญญาพัฒน์มะผลโอเคมาแล้วค่ะ
มัน
ติจันกระจ่าง
มันเขาไม่ถึงด้วยแหละมือไม่ถึง
อ่ะเนี่ยเหลือสองคนนี้แหละ
ตัวเล็กไงมันยื่นไม่ถึง ยื่นไม่ถึงเลยก็ช็อต อะไร ตัวเล็กมือไม่ถึง ลุงช่วย
กราบขอบพระคุณนะคะรองนายกเมืองลำไยนะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี
มาลูกมาออกมา
ต่อไปของท่าน ของท่านกันโม
รับรางวัลแล้วลูก
กี่คนดีคะ เอากี่คนดีคะ สิบห้าเลยเหรอสิบห้าสิบห้าคนอ้าว ฮัลโหลต้องสลัดสิทธิ์ไว้ก่อนเดี๋ยวรอเกมต่อไปเนี่ยด้านด้านข้างที่วิ่งมาเมื่อกี้ นะคะ
แถวยาว
สุดหล่อเขียนชื่อเป็นแล้วเนาะ
อ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวรบกวนด้านด้านนี้นะครับลูกค้าหนูเอาอะไรลูก หนูขอดูหน่อย หนูได้สองอันมันไม่ถึงนะลูก อ่าเอาไม่เป็นไร
ไปไม่เป็นไรพอแล้วป่ะ
ลูกค้าท่านใดยังไม่ลงทะเบียนลงทะเบียนได้เลยนะครับ
ไปไปพอแล้วพี่เอาให้
ลูกค้าท่านใดยังไม่ลงทะเบียนนะครับผมเชิญลงทะเบียนได้
หญิงอารัชพรอินทรปัญญา เด็กๆที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะคะมาติดต่อด้านหน้าเวทีเพื่อรับเงินรางวัลนะคะในการแข่งขันนะคะ
โอเค มา
ลำดับต่อไปนะคะจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านรอง
เฌวาวันนี้ไปงานวันเด็กมาได้อะไรมาบ้างโชว์สิ บาร์บี้บาร์บี้ แล้วนี่คืออะไรข้างหลังเนี่ย ของใคร
แม่อ่ะขอพี่เจสุย
ใช่ที่ไหนแล้วของของเฌวาไม่ใช่เหรอเฌวาเขาจับได้ เขาจับชื่อเฌวาได้แต่จะ นี่ของขวัญเฌวาเต็มรถเลย